ด่วนล่าสุด สัญญาณ ลุ้นต่อเยียวยา 5,000 เพจกรมประชาสัมพันธ์ เปิดให้ประชาชนคอมเมนต์ ขอเยียวยา 1 อย่าง ส่วนใหญ่ ขอเยียวยา 5,000 เพิ่ม 3 เดือน งบสำรอง นายกรัฐมนตรีแจ้งชัด มีแจกแน่นอน พี่น้องประชาชนเพียงพอ หากประเมินสถานการณ์แล้วไม่ดีขึ้น
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
สวัสดีครับ พบกับข่าว 3TV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ได้ขอคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเยียวยาที่ต้องการนะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ อยากได้มาตรการเยียวยาใดมากที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของการเยียวยาช่วงโควิด -19 นี้นะครับผมรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของ พี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ จะขอเยียวยาเพิ่มก็คือเยียวยา 5,000 เพิ่มนะครับผมหรือแจกเยียวยาเพิ่ม 3 เดือนนั่นเองนะครับผม ก็เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิดจะดีขึ้นแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงแล้วก็อีกอย่างนะครับ เศรษฐกิจยังไม่ดีนะครับ แล้วก็ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนยังเดือดร้อนอยู่นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไป ชมคลิปนี้กันครับผม ก็ไปรับฟังกันเลยครับ
สำหรับในส่วนของหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงจะตั้งตารอนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเยียวยาของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ ข้อมูลนี้นะครับ ก็คือขออัปเดตขอเป็นข้อมูลพื้นฐานเก่านะครับ ซึ่งนำมาอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ การคาดการณ์วันจ่ายเงินนะครับ ของทางกระทรวงการคลังนะครับ ผมที่ได้ออกมาชี้แจงนะครับ เนื้อหาข่าวนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับ เนื้อหาข่าวเดิมนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ การแจ้งข้อมูลข่าวเดิมนะครับ ซึ่ง ก็นำมาอัปเดตใหม่นะครับ ผมนำมาอัปเดตใหม่ นะครับผม ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับวันคาดการณ์นะครับที่ เขาจะจ่ายนะครับผม สำหรับในส่วนของเดือนสิงหาคมนะครับผม ที่มีความชัดเจนที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยา 15,000 บาททีเดียวเลยนะครับผม ในช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมก็คือ เงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ ซึ่งส่วนนี้ครม.เห็นชอบเคาะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลานะครับประมาณ กลางเดือนสิงหาคมก็จะมีในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา 33 นี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับรอวันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในห้วงของกลางเดือนสิงหาคมแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ข้อมูลต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มที่ยังตกหล่นนะครับ แล้วก็ที่ยังรอรับการโอนเงินของกระทรวงการคลังของโครงการเราไม่ทิ้งกันอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับผมนำมาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ก็เป็นโครงข่าวเดิม แต่ว่าผมนำมาอัปเดตนะครับผม นำมาอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่าในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการชี้แจงการคาดการณ์ว่า จะมีการจ่ายเงินในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับ สำหรับข่าวสารนี้นะครับ ผมนำมาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับพาดหัวข่าวดังนี้นะครับผม เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยา ยังโอนกลุ่มตกหล่นต่อเนื่องนะครับ เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาโอนกบหล่นตกหล่นต่อเนื่องนะครับ ส่วนกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับลุ้น 15,000 นะครับผม และกลุ่มที่ ร้องทุกข์อยู่ตอนนี้นะครับผมก็รอลุ้นนะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เนื้อหาข่าวดังนี้นะครับผม มาตรการเยียวยาต่อเนื่อง3เดือนโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผมได้จบไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 2563 นะครับกรกฎาคมนะครับผมขออภัย ซึ่ง นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการ เศรษฐกิจการคลังนะครับ ได้แจ้งเอาไว้นะครับว่ามีการ จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับตั้งแต่เดือนเมษาถึงมิถุนายนรวมเป็นเงิน 15,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในส่วนของโครงการเราไม่ทิ้งกัน ยังไม่ได้ปิดระบบนะครับผมเนื่องจากว่ายังมีกลุ่มผู้ตกหล่นอยู่นะครับผม แล้วก็มาตรการเยียวยา2นะครับที่จะมีการเยียวยาให้ครบทุกคนนะครับ ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้ระบุว่าการดำเนินการโอนเงินนะครับยังทำต่อเนื่องให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผม การโอนเงินช่วยเหลือมาตรการเยียวยานะครับ เราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ ยังไม่สิ้นสุดนะครับซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ 100,000 รายนะครับสำหรับผู้ที่ยังค้างอยู่นะครับสถานะค้างสถานะอยู่ตอนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารวมไปทั้งหมด ทั้งต่างสิทธิ์ทั้งค้างอยู่ตอนนี้นะครับหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับต้องมา รอดูคำชี้แจงจากกระทรวงการคลังอีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าช่วงสิงหาคมนะครับเขาจะมีในส่วนของการทยอยโอนนะครับกับกลุ่มประมาณ 100,000 รายที่กำลังรอโอนอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าได้วันนะครับผมหรือความคืบหน้าอะไรนะครับผมก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกลุ่มที่ ผู้ร้องทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้องทุกข์จากศูนย์ดำรงธรรมนะครับร้องทุกข์จากธนาคารรัฐธกส.ออมสินกรุงไทยนะครับ ร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับในส่วนของผู้ที่ร้องทุกข์มีประมาณ 2.2 ล้านคนนะครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้คัดกรองแล้วนะครับ พบว่า 80% เนี่ย ได้เงินเยียวยาไปแล้วอีก 20% ยังไม่ได้ ทีนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มร้องทุกข์นะครับ ตอนนี้ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังอยู่ระหว่างการประเมินนะครับ การช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ออกมาตรการ ช่วยเหลือนะครับ รวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จด้วยนะครับ ทางหน่วยงานของกระทรวงการคลังนะครับกำลังเร่งดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ หามาตรการมาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ รอคำชี้แจงนะครับ แต่คาดการณ์นะครับว่าจะมีการเยียวยาได้นะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ รอติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ นี่คือในส่วน ความคืบหน้าแจ้งท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบนะครับ ก็คือมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาการพิจารณานะครับ เยียวยาเพิ่มนะครับสำหรับเยียวยารอบ2นะครับ กลุ่มผู้ที่ตกหล่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งประกันสังคมเคาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังจะพยายามเคาะนะครับ ไปทีละโครงการนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ ของตอนนี้ประกันสังคมไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่ตกหล่นนะครับรอโอนเงินนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มร้องทุกข์กับลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ รอติดตามข้อมูลข่าวสารต่อนะครับสำหรับในส่วน
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ